พี่คือพี่เวียงใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นภรรยาเขาค่ะ
เป็นภรรยาใช่ไหม ขออนุญาตสอบถามนะพี่นะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องไอ้เมียเก่าอะไรแล้วนะ อันนี้คือลูกเขาจะมาถามหาพ่อเขาตามหาพ่อซื่อๆเด้อ แต่ว่า เอ่อ ลูกคนเนี้ยที่ตามหาเนี่ยอดีตแม่ เอ้ย อดีตภรรยาของ ของพ่อบัญญัติเนี่ยเขาเป็นคนบุรีรัมย์ครับผมเริ่มต้นภารกิจตามหาพ่อให้พี่เอก วันนี้เราเดินทางมากันที่จังหวัดอุดรธานี ที่อบต.ศรีสำราญครับ หลังจากได้ข้อมูลมาว่าบุคคลที่คาดว่าเป็นพ่อของพี่เอกอยู่ที่นี่ หนูจะมาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันจ้ะพี่ ชื่อนายบัญญัติ นามสกุลดีนวลพเนาจ้ะ
ดีนวลพะเนา
หมู่เก้า
เอ่อทราบบ้านเลข
คุ้นๆไหมพี่มีดีนวลพเนานี่มาเข้ามาเป็นเขยที่นี่หรือว่าเป็นนามสกุลถิ่นเนาะ
นายบัญญัติใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ดีนวลพะเนาใช่ค่ะน่าจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นี้เป็นผู้สูงอายุ
อ๋อ อ๋อ เป็นอะไรนะครับพี่
เป็นผู้สูงอายุ
อ๋อ เป็นผู้สูงอายุอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ ลูกชายเขาจะตามหาแต่ว่าเช็คชื่อมาเป็นคนนี้อยู่ที่นี่
อ๋อ
แต่ก็ต้องไปถามเจ้าตัวเขาอีกทีนึงอะนะ
ใช่
ครับผม
อ๋อโอเคโอเคจ้ะจ้ะ พอดีบ้านอันเนี้ยค่ะนายบัญญัติซึ่งเป็นเขยของบ้านนี้
อ่าฮะ
จ้ะแล้วบ้านหลังนี้ก็คือมีมีคนอยู่อยู่
แล้วตะกี้ที่พี่คุย พี่คุยกับใครเหรอ
ท่านสอบตหมู่เก้าค่ะ
สอบต.หมู่เก้า
ใช่ค่ะเดี๋ยวสอบตหมู่เก้ากำลังไปถามให้อยู่ว่ามีคนอยู่บ้านไหม
อืม
ที่บ้านอยู่แถวนั้น
บ้านนี้อยู่ไกลไหม
ถ้าคนไปรถเนาะเอารถอบตไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปนะครับ น่ารักมากๆเลย
ตามเรา
สรุปก็คือบ้านที่เรามาตามหามีเป้าอยู่ก็คือมีคนอยู่จริงๆ แต่ว่าคนที่เรามาตามหามีแค่ชื่ออยู่ที่นี่
Yes sir เป็น
แต่ตัวเขาอยู่ที่สระบุรี
ไปทำงานสระบุรีเนาะ
ไปทำงานเขามาเป็นเขย
อืม
เขามาเป็นเขยน้ำโสม จากอบต.เดินทางไม่นานเราก็มาถึงบ้านเป้าหมายครับ เมื่อเจอเจ้าบ้านคนนี้แม่จอก ศักดิ์เป็นพี่สาวของภรรยาคนปัจจุบันของคนชื่อบัญญัติดีนวลพเนา อีเต้ยอีจันจึงเล่าที่มาที่ไปการมาเยือนของทีมงาน และเมื่อทั้งสองฝ่ายเข้าใจตรงกัน เราก็ได้คำตอบครับ
ก็แม่นอยู่เพิ่นย้ายเข้ามาอยู่ทะเบียนบ้านนี้เพิ่นเพิ่นมาเป็นเขยบ้านนี้มันเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
จังว่าเพิ่นเพิ่นเอากันกับน้องนี่ก็หลายปีแล้วล่ะ
หลายปีอยู่
แต่ว่าเพิ่นย้ายขึ้นมาบางประมาณสี่ปีหรือสามสี่ปีที่แล้ว
ก็ศักดิ์เขาก็เป็นน้องเขยของแม่ใช่ไหมอ๋อ
จ้า น้องเขยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อยู่ดอก
เพิ่นไปอยู่ไส
เพิ่นพากันไปเฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพพุ่นล่ะเฮ็ดงานก่อสร้างอิหยังจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ ไปเฮ็ดก่อสร้าง โอ้
แม่น
แล้ว แล้วเพิ่นเคยเว้าให้สู่ฟังอยู่บ่ว่าเพิ่นเคยมีลูกชายอยู่ผู้หนึ่งหรือว่าเพิ่นเคยมีลูกอยู่
เคยเคยเพิ่นเคยมีเพิ่นเพิ่นอยู่โคราชมั้งพ่อใหญ่นี่
อ
อ่า
เพิ่นอยู่
า ๆ ๆ ๆ อดีตเมียเพิ่นเนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์ รู้อยู่บ่ข้อมูลนี่
ก็ บ่
เราสิเว้านำเพิ่นได้บ่แม่
ก็ก็บ่ได้คันคันเว้านำเมียเพิ่นเดะบ่รู้ว่าเขาสิสะดวกรับบ่เพราะว่าเขาเฮ็ดงานช่วง
เรามีเบอร์เพิ่นบอก
อ๋อ
มี LINE มีหยังจั่งซี้
มี LINE มีหยังอยู่ซื่อๆแม่นบ่
มี LINE มีหยังจั่งซี้ล่ะ
แล้วพิกัด พิกัดเพิ่นอยู่ตรงไหนน้อ
เพิ่นเพิ่นสิอยู่ตอนนี้ว่าเพิ่นไปขับรถอยู่ในกรุงเทพว่าซั่นได้อยู่แถวแถวปทุมแถวปทุมแถวปทุมได้ยินได้ยินเมียเพิ่นว่า
อยู่แถวปทุมอะเหรอ
แถวปทุมอะไรลูกได้กินไข่ทอดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวได้
อยากกินไข่ทอด
อ๋อ
กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินนะแป๊บเดียวคุยกับพี่เพิ่นก่อน
เหรอ
แม่งั้นเราลองลองโทรไลน์หาเขาได้ไหมแม่
โทรโทรหาได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเด้อเอาโทรศัพท์ก่อนเด้อ
จ้าโอเค
จ้าจ้า
รบกวนหน่อยเด้อแม่เด้อครับ
จ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สิกินไข่ทอดบ่อีหล่า จะใช่หรือไม่ใช่เนาะ
แต่บอกเคยมีลูกเนาะ
ใช่ใช่ ตอนนี้แม่จอกต่อสายถึงภรรยาของพ่อบัญญัติ เพื่อให้เราสอบถามข้อมูลที่ลึกขึ้น และปลายทางของคำตอบจะใช่แบบที่เราคาดหวังไว้หรือไม่ ลุ้นพร้อมกันครับ
เอออันมีอันญาติมีอันไอ้พวกอันเอิ้นว่าจั่งใดหนู
พวก
รายการเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน
รายการรายการ
อ๋ออ่ะจ้ะอ่ะคุยเอาคุยเอา
อ่ะแป๊บหนึ่งแหละอ่ะพี่เตย
ฮัลโหล สวัสดีครับ พี่ตอนนี้เต้ยอยู่กับแม่จอกเด้อ
อยู่บ้าน
จ้า เต้ยเป็น เอ่อ ทำรายการตามหาคนที่เพื่อนพลัดพรากจากกันจ้า ทีเนี้ยมีลูกชายอยู่คนหนึ่งอายุ สามสิบเก้า ปี เขาอ่ะจะขอให้ทางรายการช่วยตามหาพ่อให้หน่อย ในใบเกิดของเขาเนี่ยนะบัญญัติเอ้ยบอกว่าพ่อเนี่ยชื่อบัญญัติดีนวลพะเนา ก็เลยดูข้อมูลจากในใบเกิดก็มาเจอว่าพ่อเขามีชื่ออยู่ที่บ้านหลังนี้พี่คือพี่เวียงใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นภรรยาเขาค่ะ
เป็นภรรยาใช่ไหมขออนุญาตสอบถามนะพี่นะอันนี้ไม่ใช่เรื่องไอ้เมียเก่าอะไรแล้วนะอันนี้คือลูกเขาจะมาถามหาพ่อเขาตามหาพ่อซื่อๆเด้อ
จ้า
จ้าอันนี้พี่พี่เวียงเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนไหม
เคยรู้ว่าเขามีลูกสามคนมีฝาแฝดคู่หนึ่ง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้เหรอครับเอ๊ะแต่ฝาแฝดนี่ข้อมูลนี้เต้ยไม่แน่ใจนะแต่ว่าเอ่อลูกคนเนี้ยที่ตามหาเนี่ยอดีตแม่เอยอดีตภรรยาของของพ่อบัญญัติเนี่ยเขาเป็นคนบุรีรัมย์ครับผม
ถ้าถ้าเป็นอดีตที่ว่าอยู่บุรีรัมย์นี่บ่ฮู้ค่ะฮู้แต่ว่าเมียเพิ่นที่คนแรก ที่อยู่อยู่กรุงเทพนี่ล่ะจ้ะ
อ่าเขาเคยอยู่กินกันที่กรุงเทพ
อ๋อเขาเออเขาเคยอยู่กินกันที่กรุงเทพใช่ไหมเหรออ๋อ
ค่ะ
จ้ะตอนนี้ตอนนี้พ่อพ่อบัญญัติ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ที่ว่าน่ะ
เป็นลูกชายครับผมลูกชายเขาชื่ออ่าเอกลักษณ์อะแต่ว่าเขาบอกว่าพ่ออะทิ้งแยกทางกับแม่ไปอะตอนที่อยู่ในท้องจั่งซี้แม่
โอ้
จ้ะ
อะเรื่องนี้เพิ่นก็บ่เคยเล่าให้ฟังจักเที่ยจ้ะ
ติ เอ่อขออนุญาตเต้ยคุยกับพ่อบัญญัติได้ไหม
รู้สึกว่าเพิ่นไปทำงานอยู่ค่ะ
อ๋อ
สะดวกรับสาย
เพิ่นบ่สะดวกรับ
ขับรถจ้ะ
อ๋อเพิ่นขับรถแล้วเพิ่นสิกลับมาบ้านมื้อใดแม่
เพิ่นกลับมาห้องประมาณทุ่มครึ่งจ้ะ
อ๋อทุ่มครึ่ง
ขอเบอร์แม่ได้ไหม
เอ่อถ้าถ้าเป็นอย่างงี้ เดี๋ยวเต้ยคงเราเราคงจะได้กลับไปคุยกันที่กรุงเทพแม่สะดวกให้เต้ยเข้าไปหาได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้อยู่ใช่
พ่อเขาไม่อยู่นะเขาทำเขาขับรถโรงงานในมิสเตอร์แวร์อยู่ประตูน้ำบางปะอินค่ะ
โอเคได้ครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับขอโทษที่รบกวนนะ
จ้า
ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอโทษนะแม่ที่รบกวนนะ
ขอบคุณนะจ้ะจ้ะบ่เป็นหยังดอกลูก บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อที่สระบุรี
อ่าแต่ว่าโทรติดต่อเพิ่นนัดเพิ่น
นะครับ แมนแมนแมนจ้ะ
อย่างน้อยก็แม่เวียงก็โอเคที่จะให้เราเข้าไปคุยก่อนนะ
ใช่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 
คันคันไปเจอทางนั้นก็
แม้จะยังไม่ได้ข้อสรุป แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่แม่เวียงภรรยาของพ่อบัญญัติคนนี้ ก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือปิดกั้นเราเลยนะครับ ตอนนี้เหลือแค่นัดหมายให้เข้าไปคุยกันชัดๆว่าพ่อบัญญัติคนนี้ใช่พ่อของพี่เอกหรือไม่ เต้ยมีรูปลูกชายเขาด้วยนะแม่
จะขาย
จะคล้ายพ่อ
เป็น
จะขายพ่อเขาไหม
เขาไหมเนาะ ไม่แน่ใจว่าใช่พ่อเขาหรือเปล่าด้วย
ในในใน อืมอืมคล้ายคล้ายคล้าย
ใครอยู่บ่
คล้ายคล้ายอยู่จ้ะ
สิ
เพราะพอพอเขาก็สิเป็นนี่ล่ะเป็นคนผู้ใหญ่ดำดำ
อ่า
อ๋อ
อันนี้ก็ทรงสิใหญ่อยู่นี่เนาะ
ฮะ ทรงใช่ใช่ใช่
ผู้ใหญ่
ผิวผิวใช้ได้
คนสิ
ผิว
ผิวคล้ายกันไหม
คล้ายคล้ายเลยล่ะคล้ายเลยล่ะ
เหมือนนักมวยอะ ล่ำๆ เหรอ
คล้ายเลยล่ะ
นี่รูปนี้
ทรงแข็งแรงดำดำ
ทรงแข็งแรงโอ
แล้วพ่อเพื่อนเป็นไงมั่งแม่นิสัยแบบว่าเพื่อน
้
ก็
ใจดีบ่หรือว่าดุ
อืมใจดีใจดีใจดี
ใจดีเหรอ
ใจดีอยู่
ใจดีใจดี ใจดีบ่ดุใจดี
อารมณ์ดี
อย่างอีหลา
อารมณ์ดี
โอเค
จ้ะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดีหันมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดี
ครับ
มันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
อืมอยู่ที่ว่าให้พ่อเขา firm มา
ใช่ ก้าวต่อไปลุ้นว่าบทสรุปภารกิจการตามหาพ่อให้พี่เอกรัฐ จะเป็นคำตอบสุดท้ายของเราหรือไม่ตอนต่อไปนะครับ หลังจากก้าวเท้าออกจากบ้านแม่จอกได้ไม่กี่นาทีสายจากแม่เวียงก็ดังขึ้นอีกครั้งครับพร้อมกับข่าวนี้
ตอนตอนที่เขาเลิกกันเขาบอกว่าลูกชายคลอดแล้ว
อ่ะ
ชื่อเอก
เนี่ย ใช่
ชื่อเอกใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อ่ะงั้นแสดงว่าใช่แล้วตีน่า ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้าง มิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้